ศึกเข้มข้นขึ้น ศาลเรียกพยานเพิ่มคดีทักษิณชั้น 14 สะเทือน ทักษิณพลิกอีกครั้ง ศาลฎีกาเรียกพยานเพิ่ม 20 ปาก ศึกคดีชั้น 14 เข้มข้นขึ้นทุกขณะ ข่าวใหญ่สะเทือนวงการเมืองไทย เมื่อคดีที่สังคมติดตามมานาน อย่างคดีของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรพลิกอีกครั้ง ล่าสุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งเรียกพยานเพิ่มเติมถึง 20 ปาก เพื่อเข้าไต่สวนในคดีชั้นที่ 14 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคดีอ่อนไหวที่สุดของยุคนี้ ศาลเรียกพยานเพิ่ม 20 ปาก ทำไม เพื่อใคร เพื่อความยุติธรรมหรือมากกว่านั้น แหล่งข่าวจากฝ่ายกฎหมายเปิดเผยว่า การเรียกพยานจำนวนมากถึง 20 รายในรอบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่สะท้อนให้เห็นถึงการเดินหน้าคลี่คลายทุกเงื่อนปมอย่างละเอียดของศาล ไม่เพียงแต่เพื่อความยุติธรรม แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงของระบบตุลาการ ที่ต้องการให้ประชาชนเชื่อมั่นว่า คดีนี้จะถูกพิจารณาอย่างโปร่งใส ไร้การแทรกแซง คดีชั้น 14 ความสำคัญที่มากกว่าคดีทั่วไป คดีชั้น 14 ซึ่งมีทักษิณชินวัตรเป็นจำเลยนั้น ถูกจัดอยู่ในกลุ่มคดีระดับสูงสุดของประเทศ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจในช่วงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีข้อกล่าวหาหลักๆ เช่น การใช้อำนาจโดยมิชอบ การแทรกแซงนโยบาย หรือเอื้อประโยชน์ให้เอกชนบางราย ที่ผ่านมา คดีนี้เคยอยู่ในช่วงพิจารณาแบบลับเงียบ แต่เมื่อมีการหวนกลับมาดำเนินการในระดับเข้มข้นอีกครั้ง และมีคำสั่งเรียกพยานเพิ่มอย่างเป็นทางการ จึงสะท้อนว่านี่ไม่ใช่การเปิดแฟ้มคดีเก่า แต่คือการผลักดันสู่บทสรุปครั้งสำคัญ พยาน 20 ปาก ตัวละครใหม่ในเวทีความจริง คำถามที่สังคมกำลังตั้งคือ พยานทั้ง 20 คนที่ศาลเรียกมานั้นคือใคร พวกเขาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ช่วงไหน และมีข้อมูลที่อาจเปลี่ยนทิศทางของคดีหรือไม่ หากมีพยานที่เคยใกล้ชิด หรือเป็นผู้ร่วมตัดสินใจในช่วงเวลาที่เกิดข้อพิพาทคำให้การของพวกเขาอาจกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่เติมเต็มภาพความจริงที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน ศาลยืนยัน โปร่งใส รอบด้าน เพื่อความเป็นธรรม ศาลฎีกายืนยันว่านี่คือกระบวนการปกติในคดีสำคัญ การเรียกพยานเพิ่มไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากภายนอก แต่เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีข้อเท็จจริงใดถูกมองข้าม และจะไม่มีใครได้รับผลของคำตัดสินโดยปราศจากการไต่สวนอย่างถี่ถ้วน ผลสะเทือนทางการเมืองเกินกว่าแค่คดีส่วนตัว แม้ทักษิณ ชินวัตรจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกแล้ว แต่คดีที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกคนนี้ ย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นของสังคมในหลายด้าน ทั้งระบบยุติธรรม นโยบายของรัฐ และพลังเงาทางการเมืองในปัจจุบัน หลายฝ่ายจึงมองว่า หากคดีนี้เดินหน้าถึงบทสรุปในเร็ววัน ไม่เพียงแต่จะสะท้อนความเข้มแข็งของศาลไทยเท่านั้น แต่มันอาจกลายเป็นตัวแปรใหม่ที่ส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจในประเทศอีกครั้ง เสียงประชาชนจับตา ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ พยาน 20 ปาก อาจเปลี่ยนคำว่า ลี้ภัย ให้กลายเป็นรับผิด หรืออาจกลายเป็นอีกหนึ่งปมที่สังคมไม่มีวันลืม